เอ้ยใครมาเปลี่ยนเกือบหนูไม่รู้
ไม่มีหรอก
มี
นี่อันนี้อันนี้คือถ้วยในตำนานนะ
แต่ว่าหนูเห็นช่วยทำทำงาน
เออ
หนูก็เอ้าพี่เป็นตักให้หนูมันไม่ใช่อันนี้มันเป็นเศษอาหาร
เออถ้วยใส่เศษอาหารตอนนั้นพี่เบนไม่รู้
ถ้าเป็นว่าจะน้ำลาย นี่ขนาดที่สู้ปุ๊บนี่
อืมมันใส่เศษอาหารไม่ได้ใส่เออ
เออ แค่อย่างเดียวอ่ะสอนหน่อยไหม
รอ
ไป
อันนี้
อะไรนะ
พี่เป็นสอนแล้วก็ผ้าซีแล้วก็
เออ
ชิมใส่จานแค่นิดเดียวอืม
หิวไป
ไอ้ยอยากอยากกินกุ้งใส่น้ำปลาใส่
สั่งให้แล้ววันนี้มีไลฟ์กับพี่โบเร็วๆแล้วก็จะไปวันเกิด
พี่ขาบดูไลฟ์ไป
แล้วก็จะไปวันเกิดใคร
ฟินเลยอะ
เออไปวันเกิดฟินแลนด์
วันนี้จะมาไลฟ์สดกับพี่ชีโบครับพี่โบครับมาตอนตอนนี้คือถึงแล้วจ้าถึงเรียบร้อยใช่ครับ
คนถามว่าแสบบอนั่น
ยังไม่ได้กินไม่ได้มาเลยมาสามตาหรอกค่ะ
เพิ่งสั่งท่านเนี่ยเสิร์ฟให้
มา
อืมมาแล้ว
ขออนุญาตเสิร์ฟข้าวเหนียวค่ะปลาเค็มค่ะ
จ้าเอ๋สวัสดีจ้า
กินแต่ผัดผักนะ
หายสว่างไหมคะ
วันนี้วันนี้วันหยังคือถามหาเลข
วันหยุดจ้า
อ๋อวันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์ครับ
เลขลาวทั้งเลขลาวบอก
ตัวไหน
ไม่รู้
คิดคิด
เร็วว่าห้าสองเก้า
โตเก้าอีกแล้ว
ตัวเก่าไหม
เอาอีกหนึ่งตัว
ก็ออกไปแล้ว
เออเออตัวเนี้ยตัวเดียวพ่อละ
ก็เอาตัวเดียวกับพวก
เอาอีกตัวหนึ่งแน่
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่
ไม่พอแล้วแม่เขาบอกว่าไม่ต้องเอาหลาย
เออมันจะเบิดหลาย
ค่ารถไปแล้ว
รับตาเราคิดดู
ก็ไม่ไม่คิดไม่ได้จริงๆ
นั่งบอกมาหาสองเกา
เออจริงๆแต่ก็พูดตายห่าอันนี้มันโต๊ะอะไรอ่ะ
โซฟา
ไม่เมื่อคืนมากับพี่ปอมกับเบนซ์สองคนอ่ะเอ้ารู้จักร้านนี้ใช่ไหมเอ้า
หึ
รู้จักที่ว่าเคยมาประจำอ่ะ
เออเออเออ
ขออนุญาตเสิร์ฟข้าวค่ะ
อยู่ร้านอะไรคะอยู่แหลมเจริญครับ
นี่เราเขายัง
แค่เขาเจ้า
ไม่กินข้าวผัดกับพี่เบนเหรอ
มันกิน
ก็ข้าวผัดปลาเค็มมันก็เค็มสิ
ตัก
รอรอ
ไม่ชอบเค็มเหรอ
ก็กินอยู่มันเค็มอ่ะ
พี่เบนกินเค็มเหรอ
อยากจะไม่พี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 ่เบนก็กินเค็มแต่ว่ามันจะเออซิจักซิจัก
อืม
ขอชิมน้ำจิ้มหน่อยนะ
เออที่บ้านส่วนสามซิม
อืม
เป็นจิ้มก่อนเป็นออเดิร์ฟ
น้ำน้ำจิ้มอันนี้ซีฟู้ด
ใช่เหรอ
จริง
กินผัดผักอ่ะ
ไหน โอ้โห
คือน้ำลายรวบๆแล้ว
ไม่หนูก็จะราดข้าวเหมือนกัน จริงๆ
อืม
จึ๊บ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 เงินมาด้วย
เลย
<laughs> รอค่ะ
ลิน FC ว่าอีคิวมันเว้าพื้นเธอ
จะว่าเบา
อีดี
จะไปอยู่ครับวันเกิดแต่ว่าจะไปทำงานก่อน
อ่านเบิ่ง
เอาแล้วจะใส่
อืม แต่อ่านเม่นเบิ่ง
แม่อย่าบอกใครนะโอ๊ยบัว
ก็จัดมา
นี่นี่อีคิวมันเว้าพื้นเธอ
ไม่
ไม่เราอะไรหรอก กินเอง
อันนี้ปลาทูเค็ม เค็มตัวเค็ม
เอาติ้มดีกว่า เอาลีนเอาสอนมาซิมึง เอาสิยำเบิดก่อน เป็นไง นี่เอาซีมครับนี่เอาซีมเนื้อมันนี่ ซีมบ่ต้องใส่เข่า
อืม
บ่ต้องเอาใส่เข่า
ไม่เค็ม ไม่เค็ม
หรอ
อืม อยู่ซัวพี่เบสใส่ใช่ไหม
เออ
ปลาทูเค็ม
จับปะ เอิญเอิญเอิญมาเอิญแม่แม่แล้วเอิญ วันนี้ไลฟ์สองทุ่มเป็นต้นไปครับ
เขาเศร้านาง
อนุญาตเสิร์ฟน้อย
อันนี้คือข้าวเช้าเลยนี่ ขอบคุณครับ ผมต้องตาม
อืม
อันนี้ชิมดูอันนี้หน่อไม้หน่อไม้ทะเลปะนะ หน่อไม้ทะเลชิมเมืองเพิ่งเป็นตั้งแต่ ไลฟ์กับพี่โบครับ หน่อไม้ทะเลมันคืออะไรวะ
ที่แบบ
ขอบคุณครับ
นี่ก็เห็นเลย
เอาไว้ ไปวันเกิดด้วยครับน้อยๆกุละเฮ็ดงานก่อน ไปบ่ ไปบ่ คือป้ากินน้ำผัดผักอะ เอาอีกผักอีก ทำดี
เบเบ้ครับ
วันนี้มีงานสองทุ่มครับไลฟ์ ยูรีวิงเหมือนเดิมคุชชั่น อันนี้เป็นน้ำแตงโมซีโร่
<laughs> ไม่มีน้ำตาลนะคะ
แตงโมซีโร่
ก็คือปั่นออกมาจากลูกเลย
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
เอาอะไรมาส่ง ยังมาส่ง
อืม
อะไรอะไร ไม่งั้นไม่งั้นไม่ได้กินนะ
กุ้ง อืม
กุ้งแช่น้ำปลา ไหนกุ้ง เอา วันเพื่อทุกอย่าง
ต้ม บักนาวเราไปจิ้มบักนาว
หนูกินยาแล้วค่ะบอกแล้ว
กินแล้ว
อันนี้คือข้าวมื้อแรกของวันทั้งวันเพิ่งได้กิน เพราะว่าตื่นสวย
ไม่ไม่ตด
ออปชั่น
นางตื่นสายนะคะ
ยัง
ถั่วใช่ไหมเนี่ย
ดูอาหารหน่อยนี่ มีผัดผัก
นี่แต่ผัก
แล้วก็ผัดผักแล้วก็กุ้งแล้วก็แกงแกงป่า อันนี้คือผัก
กินไหม
อืม
ตักกินเลย
ไปงานวันเกิดอยู่ครับเดี๋ยวเราทำงานเสร็จก่อนค่อยไป
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ
ครับผมเหลือข้าวผัดนะ
ได้
ไม่ได้ปลา ไม่ครับ ผัดเผ็ดสด
กินอย่างว่าเผ็ดใช่ปะ เห็ด
อันนี้
อะไรเห็ด
นี่ เออ
อืม
เอาอะไร
อร่อย
อืมอืม
มันเลยพอเห็ดดูเป็นสูงเห็ดก็บะเขีย อันนี้รีบเพี้ยว ก็อยู่บ้าผัดผักกับบ้า
แล้วเดี๋ยวน้ำเต็ม เอาอย่างเอาอย่าง
ไม่เป็นไร
เอาเข้าเต็ม
เอาอยู่ปะ ให้เดี๋ยวเอาเขาอีก เอาอีกก็บอก ฮะ ต้องเผ็ดตัวนี้ ต้องเผ็ดต้องห่อน
อ่าฮอน
ผู้ใส่เห็นเห็ดคือบ่มีคือมีแต่บักเขือ แซ่บบ่
แม่ครับ
พี่เบนไม่ได้มาค่ะ
ฮะ
พี่เบนไม่ได้มาบ่
บอกว่าพี่เบนไม่ได้มามั้ง
เอ่อ
เพิ่นตักมา
อันน่ะกี่กี่กี่ตัวคือ
พี่เบนไม่มามั้งสิ
มา
ไม่มา
มา นี่บังเทะเลทะเลนะ
ดี FC หล่อเธอ ถือพี่เขาตากู
ขออนุญาตเสิร์ฟยำปลาข้าวสารค่ะ
ดี FC หล่อเธอว่าบักพี่เขาตากู
มียำอันนี้ด้วย เห็นปะยำปลาข้าวสารเอาหน่อยออกไปเลย เดี๋ยวตาคันนี้ด้วย มา เขาจะกินกุ้งอย่างเดียว
เอาใช่ไหม
เอาไปก่อน
อืม
ปลาข้าวสาร
อืมปลาข้าวสารยำ อร่อย
ออกเลยนะ สาร
เคียร์กินเลย
ไม่สอน
เอาออกเองเลย
โอ้ย
แล้วหยิบออกไปเลยมั้ง
มีรับงานเที่ยวเฉยๆไหมรับครับ
อืม
น้องดินรับงานทานข้าวด้วย ใช่ไหมดิน
อืม
ไม่รับเหรอ
เอาผัดข้างในอยู่ทะเลสีอิมก่อน
ไม่ลืมหรือเปล่า ฟิวจ้างมาเที่ยวซื่อๆเฮ้ยไม่มีเงินนะ
เฮ้ย
จุดนุ่มนิ่มเหรอ
ไปค่ะ รับงานแบบ feel แฟนวาลิน
อืม
เราไปดูแบบเป็นลูกได้ไปอ้อนได้อะ
ถ้ารับทุกงานเลยถ้ามีคิวว่าง ไอ้ที่บางไหนน่ะ
อย่าอยู่เฟิร์นนะครับ
มาบูไฮมาเปิด
ใช่
ขอกันครับขอกัน
เจ้ากินเลยนะเจ้ารับผิดชอบเถอะ อย่าอยู่เฟิร์นเด้อแม่เด้อ
อัน ที่บอก อัน
อันใจ ผมแมน
เมน
อันใจ
ที่นักร้องไง
ผมแมน
นี่
ผมแมน
คือกันแท้
แม่ครับ เออแม่ส่งตะกร้าไอ้แม่ครับอัน อันอันอีหลาอะไรกับกับพี่คนแรกครับ
เขาอะ เขาบ่
เอาเอากระปัดเนื้อ เบิ้งจัดมา ได้บักลาย ตะเข้มอยู่แต่กู
พูดด้วยกันไหม
เอา
ทำอะไรคะหลินเราทำอะไร กันเห็นนะคะ
พรุ่งนี้น้องไปกรุงเทพครับไป fitting ชุด เอ่อ หนังเรื่องใหม่
ทำไมอิ่มเร็วจังวะหรือว่าจะผอมเหรอ แซ่บเหรอ นี่บึง ตะเลียน